ไปเกิดตรงนั้น แล้วก็มาเกิดตรงนี้ เคลื่อนออกจากนี้ไปเกิดตรงนั้น เคลื่อนออกจากนั้นมาเกิดตรงนี้ เห็นมันไหลไปไหลมา จิต เรียกว่าสติทันการเลย นานเข้านานเข้า สติก่อนกาล เพราะมันจะเคลื่อนรู้เท่าทัน เดี๋ยวจะไปแล้วไม่ให้ไป ก็ได้ ระงับสังขารเสีย มีตัวสังขารตัวปรุงตัวแต่ง ตัวยุแยงตะแคงรั่วใช้วิญญาณไปเกิด มีตัวสังขาร ตัวอยากคิด อยากพูด อยากทำ อยากคิด นั่นคือตัวยุ่ง ก็อยากคิดก็เลยใช้วิญญาณคิดไป เนี่ยตัวอยากคิดตัวนี้เลย ถ้ารู้เท่าทันมันเสีย ระงับมันลงเสียได้เลย ระงับสังขาร ระงับตัวอยากคิด ความคิดก็ไม่เกิด วิญญาณก็ไปไม่ได้ ไปเกิดไม่ได้ เมื่อไม่ไปเกิดก็ไม่มีรูป ไม่มีสัญญา ไม่มีรูป มีแต่สังขารกับวิญญาณ แต่วิญญาณจะไปก็ไปไม่ได้ เพราะสังขารถูกระงับลงเสีย วิญญาณก็เลยไปไม่ได้ วิญญาณไปไม่ได้ก็ไม่มีสัญญา ไม่มีสัญญาก็ไม่มีรูป เมื่อไม่มีรูปก็ไม่มีเวทนา นั่นแหละ ระงับสังขารลงเสียได้ เมื่อมีเวทนาก็ไม่มีทุกข์นั่นแหละ มันก็เลยไม่ทุกข์เลย ระงับสังขารลงเสียได้ก็ไม่ทุกข์เท่านั้น ระงับเป็นก็ไม่ทุกข์ ระงับไม่เป็นก็ทุกข์ จิตนั้นให้ระงับลงเสีย ให้มันเป็น แล้วมันจะไม่ทุกข์นั่นแหละ ถ้าไม่ระงับมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ ระงับลงไม่ทุกข์ ระงับสังขารลงเสียก็ไม่ทุกข์ ระงับสังขารคือยังไง ตัวอยากคิด จะคิด จะพูด จะทำ เห็นจะแค่นั้นเลยรู้ทัน จบ เนี่ย ไม่ต้องให้มันจะ การระงับสังขาร มันจะแล้วรู้เท่าทัน ไม่ทำตามมัน จะเนี่ยกูรู้แล้ว จะพูด จะคิด จะทำ จะคิดก็ไม่ให้มันคิด เนี่ย จะพูดก็ไม่ให้มันพูด จะทำก็ให้มันทำ เรียกว่าระงับกายสังขาร ก็คือจะทำอะไรก็ไม่ให้มันทำ ให้มันจะเฉยๆ มันก็ระงับกายสังขารลงได้ มีแต่จะไม่ทำตามมัน ก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ขยับ ไม่ได้เขยื้อน ไม่ได้เคลื่อนไหว จะขยับ แต่ไม่ได้ขยับ เพราะอะไร เพราะระงับสังขารลงเสีย ก็เลยไม่ได้ขยับเลย จะพูดก็ไม่ได้พูด เพราะมันระงับสังขาร วจีสังขารลงเสีย ระงับกายสังขารลงเสีย ก็ไม่ได้ขยับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ขยับตัวเลย เนี่ย เพราะตัวสังขารมันถูกระงับลงแล้ว ทั้งกายนอก ทั้งกายใน กายในก็มีนะ บางทีมันไม่ขยับกายนอก กายในมันขยับ พวกนิมิตทั้งหลายนะ พวกความฝันทั้งหลายนะ พวกความคิดทั้งหลายนะ มันคิดไปแล้วพุ้นนะ กายนอกไม่ได้ไป แต่กายในไปแล้ว ใช้ไม่ได้ ระงับทั้งกายนอก ระงับทั้งกายใน ความคิดด้วย ไม่ได้ไปไหนเลย กายนั่งอยู่นี่ แต่ความคิดไปแล้ว ไปทำนั่น ไปทำนี่ ไปสารพัด ไปพูดอย่างนั้น ไปพูดอย่างนี้ ไปสารพัด เนี่ย ร่างกายนั่งอยู่นี่ คิดยิ่งสารพัดเลย อันนั้นคิดไป คิดพูด คิดทำ มันก็ยังไปเลยทางใน กายนอกไม่ไป แต่กายในมันไป คือฝัน ไป นิมิตคือกันแล้วแหละ ไปแล้ว ไปเห็นนั่นเป็นนี่ นิมิตความฝัน นิมิตความคิดความฝันมันเป็นเดียวกัน มันคือมโนภาพ นี่แหละ ระงับลงเสีย มโนภาพก็ไม่เกิด แค่จะพูด จะทำ จะคิด จะคิดก็ไม่ต้องให้มันคิด ระงับลงเสีย ถ้าระงับตัวนี้ลงได้เลย ระงับตัวสังขารลงได้แล้ว มันก็เหลือแต่จิตเดิม จิตแท้ จิตรู้อยู่เฉยๆ จิตรู้น่ะ ฆ่าบ่ตาย คายบ่ขาด มันเป็นสักแต่ว่าธรรมดา ธรรมชาติ เป็นธาตุรู้ซื่อๆ ที่มันเกิดมันดับนั่นคือธาตุที่เป็นจิตตสังขาร แล้วก็กลายเป็นมโนภาพ มันเป็นมโนภาพ มโนถึงนั่น มโนถึงนี่ มโนเป็นนั่น มโนเป็นนี่ ถ้าอยู่ในฌานก็มโนถึงลมหายใจเข้า บางทีก็เห็นตัวลมจริงๆ เลย เห็นเหมือนลมเป็นสายเข้าเป็นสายออก เห็นเป็นลมจริงๆ เลยก็มี เหมือนควันบุหรี่เลย เหมือนควันไฟ เหมือนหมอก เหมือนควัน หายใจเข้าลมเข้า หายใจออกก็ลมออก มันเป็นนิมิตไปเลย นั่นแหละ เพราะเพ่ง นี่แหละ เพราะว่าระงับจิตตสังขาร คือระงับการที่จะเพ่งตรงนั้น จะเพ่งตรงนี้ เพ่งไปหาคนสัตว์สิ่งของ หรือเพ่งไปหากามภพ เพ่งไปหาเส้นแสงสีเงากสิณ 10 อสุภะ 10 อนุสติ 10 เรียกว่ารูปภพ เพ่งไปหาอรูปฌานสี่ เรียกว่ารูปภพ รูปภพ อรูปภพ กามภพ รูปภพ อรูปภพ จะเพ่ง เรียกว่าจิตตสังขาร แต่ยังไม่เพ่ง ถ้าเพ่งก็เป็นสังขารแล้ว เป็นกรรม จะเพ่งเป็นสังขาร พอเพ่งไปปุ๊บเป็นกรรม จะเพ่งที่ลมหายใจเข้า พอเพ่งมาปุ๊บเป็นกรรมเลย เป็นการกระทำเกิดเลย เมื่อเป็นการกระทำเกิดผลก็เกิด เกิดปราโมทย์ปีติสุขเอกัคคตาอุเบกขาเห็นไหม จะเพ่งได้ มันเกิดอย่างนี้ ถ้าจะพูด แล้วก็ว่า พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ ว่าอะไรก็ได้ ว่าได้ปาก อันนั้นคือจะเฉยๆ เรียกว่าสังขาร พอพูดออกมาเป็นพุทโธธัมโมสังโฆ จะว่าพุทโธ แต่ยังไม่ได้ว่า พอว่าปุ๊บกลายเป็นกรรม ยุบหนอพองหนอสัมมาละนะพระธาได้แล้ว วจีกรรมทั้งนั้นเลย มันเกิดภายใน กายนอกไม่ได้ว่า กายในก็ว่า กายนอกไม่ได้ว่าพุทโธพุทโธก็เลยงับปากงับแข้ว ลิ้นก็บ่ติง นิ่งสนิท แต่กายในว่าพุทโธพุทโธอยู่นั่น เห็นไหม มีกายนอกมีกายในนะ นั่นแหละ กายนอกไม่ได้ขยับ แต่กายในมันขยับ อย่า มันเจ็บแฮงเข้าแฮงเข้า มันก็ขยับ กายในก็ขยับเลยบัดนี้ มันนึกอยากขยับ อยากพลิก อยากเปลี่ยนแข้ง อยากเปลี่ยนขา มันก็เปลี่ยนแล้ว ทางใดมันเปลี่ยนแล้ว ไม่รู้กี่ครั้ง แต่ว่าข้างนอกนี่สังขารมันสร้างขึ้นมา กายในมันเป็นแล้ว มันสร้างขึ้นมาภายในแล้ว กายในก็ทำ แต่กายนอกยังไม่ได้ทำ กายในพูด กายนอกไม่ได้พูด ถ้ารู้ว่ามันจะทำแล้วระงับมันลง เรียกว่าระงับกายสังขาร กายในก็ไม่ขยับ กายนอกก็ไม่ขยับ นั่นแหละเรียกว่าระงับกายสังขาร กายในก็ระงับลงเสีย กายนอกก็ระงับลงเสีย ระงับกายสังขาร ถ้าเราไปอยู่กายในไปก่อน กายนอกไปตาม เรียกว่ากรรมเป็นเรื่องของกายกรรมที่เป็นไปในภายในก็มี เหมือนมันฝันไปเลยกายใน กายนอกก็มี เนี่ย ไม่ได้ฝันมันไปจริงๆ ไปดิ เรียกกายในทั้งกายนอก กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก่อนที่จะเกิดกรรม เกิดสังขารขึ้นมาก่อน ใครรู้เท่าทันสังขารนี้ เรียกว่าสติก่อนการ ก็คือรู้เท่าทันสังขาร เมื่อใดรู้เท่าทันสังขารแล้ว กรรมก็จะไม่เกิด ก็กรรมไม่เกิด ระงับสังขารลงเสีย กรรมก็ไม่เกิด เมื่อดับกรรมแล้ว เนี่ย กรรมเก่าก็สิ้นไป กรรมใหม่ก็ไม่สร้างให้มันเกิดขึ้น ภพใหม่ก็ไม่มี นั่นแหละ ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวสมิง เต ขีณบีชา วิรุฬชันทา นิพพันติ ธีรา ยถายัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณีตัง นั่นแหละ กรรมเก่าก็สิ้นไป ขีณัง ปุราณัง นวัง นัตถิสัม ภพเก่าก็สิ้นไป ภพใหม่ก็ไม่เกิดขึ้น การไปเกิดใหม่ก็ไม่มี การเข้าไปสมภพใหม่ก็ไม่มี นัตถิสัมภวัง การไปสมภพใหม่ในภพใหม่ ไปเกิดในภพใหม่ก็ไม่มี วิรัตจิตตายติกีภสิ จิตมันเว้น คือมันระงับสังขารลงได้ เตขีดพีชาวิรุณหิชันทาเหมือน พืช ที่มันสิ้นเชื้อแล้ว ย่อมไม่งอกขึ้นในฤดูฝนเตขีดพีชาพระ ขีดาศพผู้สิ้นอาสวะแล้วก็เหมือนพืช ที่มันไม่งอกขึ้นในฤดูฝนเพราะมันสิ้นเชื้อ จิตที่สิ้นกิเลสสิ้นเชื้อบทแล้วเขาว่าสิ้นเชื้อก็คือ สิ้นสังขารนั่นแหละรู้เท่าทันสังขารเลว ถึงมันจะคิด ก็คิดอย่างไม่เกิด ถ้ารู้เท่าทันสังขาร รู้เท่าทันขันธ์แล้ว เมื่อได้เห็นขันธ์รู้เท่าทันขันธ์เข้าใจขันธ์ ละอุปทานในขันธ์ได้แล้ว ถึงมัน ขันธ์นั้นยังมีอยู่ สังขารขันธ์นั้นมีอยู่ ก็ไม่มีตัณหาเข้าไปไม่มีความพอใจไปปล่อยเข้าไปแทรกอยู่ในนั้น มันไม่มีตัณหาไม่มีอุปทานเข้าไปแทรกอยู่ใน ความพอใจไม่พอใจมันมีมันเห็นในของธรรมชาติ กายธรรมชาติ ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟธรรมชาติ หายใจเองหัวใจเต้นเองผมงอกเองงอกเองล้วนแต่เป็นของธรรมชาติเซลล์ต่างๆทำงานเอง เห็นมันเป็นของธรรมชาติเสียธาตุสี่ก็เห็นเป็นของธรรมชาติเสีย ขันธ์ห้าก็เห็นเป็นของธรรมชาติเสีย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสังขาร ตัวอยากคิดตัวจะคิดตัวจะพูดตัวจะทำมันก็เป็นแค่สังขารตัวจะเฉยๆถ้าวิญญาณมันเวบไปก็เห็นเป็นเพียงวิญญาณมันเป็นเพียงวิญญาณเฉยๆถ้าสัญญาเวบไปก็เป็นเพียงสัญญามันไม่มีอะไร มันมีแต่ญาณสัพพยุตเข้าไปรู้เท่าทันรู้เท่าทันกำกับอยู่ในสังขารเห็นสังขารปุ๊บก็รู้เท่าทันญาณสัพพยุตรู้สักแต่ว่าสังขารมันไม่มีอะไรเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งทางจิต วิญญาณก็เห็นเวบก็สักแต่ว่าวิญญาณไม่มีอะไรมันเห็นนะ เมื่อใดมันเห็นนะมันถึงจะเป็นอย่าง ถ้ามันไม่เห็นสังขารไม่เห็นวิญญาณจบ เมื่อได้เห็นสังขารเห็นวิญญาณเห็นสัญญาความจำก็สักแต่ว่าความจำถ้าเป็นรูปก็สักแต่ว่ารูปก็ว่า สักแต่ว่าไม่ติดเป็นเราเป็นของเรา เนี่ย ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงปรากฏการณ์อย่างหนึ่งทางจิตเป็นเงาของจิตมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงเงาของจิต รูปแวบก็เงาของจิตเวทนาแวบก็เงาของจิต สังขารแวบก็เงาของจิตวิญญาณแวบก็เงาของจิต สัญญาแวบก็เงาของจิตเฉยๆมันแวบมามันเป็นเงาของจิตมันไม่ยึดถือ เมื่อใดไม่ยึดถือนั่นแหละ ไม่ยึดถือมันนี่แหละ มันปลงมันปล่อยมันละมันวางมันไม่ยึดถือ มันก็เลยเป็นเพียงขันธ์ธาตุก็เป็นเพียงธาตุ ขันธ์ก็เป็นเพียงขันธ์ มันไม่ติด มันไม่เข้าไปติด เนี่ยใครมีฌานสี่มันก็ไม่เข้าไปติด เดี๋ยวเทศมาถึงตรงนี้ถ้าใครฌานสี่ ฌานสามฌานสี่มันสมบูรณ์ขึ้นว่า ก็ดูสิ สังขารและขันธ์มันจะทำงานได้ไหม เห็นไหมมโนภาพ